เอา
ไอ้ยังว่าสิจิบ
เอามันหน่อยโพดมันบ่รู้รส
เอาลูก
โอ้ยแม่น่ะเอา มันหน่อยโพดมันบ่รู้รสเอา
เออจะสิหวะ
มันคือเหล่าโทเพิ่นว่า
ขอบพระคุณเสียงปรบมือกำลังแรงเชียร์แรงใจ
เอาขี่มอไซค์มาฮอดบ้าน <laughs>
คุณพี่น้องสุดซอยหน้าหาดหน้าเวทีพร้อมครับผมนี่ยัง
คือเหล่าโทบ่
สาวเหลี่ยจะเอาเด้อแม่เด้อ
คืออยู่
คือ
ไล่นั่น
ตอนนี้ได้เศร้าบาทแล้วขาดอีกแปดสิบบาทสิพ่อลอย
อื่นอึกเลย
ไหว
เนี่ย
ปิดนามันคือเป็นแบบ
ช่วงนี้ผมเป็นการเสียเวลาครับเสียงปรบ
บ่แซ่บบ่
แซ่บอยู่แต่ว่ามันเองบ่เคยกินนะยาย
มือสดๆต้อนรับครับ อาบอลำสาว
เอาบัดนี้ยายปังกับยายนึงเอายายนึงลอง
ประหยัด เมาอันเมาไว้นี่บ่แม่นธรรมดาเด้อ
วัดมาหลายแท้
บ่หลายนี่น้อยเดียวนี่
เมาไว้ อืมเมาไว้นี่บ่แม่นธรรมดา
เอายายปังลองเบิ่ง
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วบ่ยาย
มาลองสิ
เอาทีละคนเอายก มันเป็นจังได ตัวที่เปิดได้ใส่ยายปัง
จนว่าเมื่อยจนว่า
อืมอร่อยอร่อยมากๆเลยแซ่บ
แซ่บบ่
มันคือหยังเหรอมันคือเราโทบ่
หลาย
มันเป็นไวน์ข้าวเหนียวดำเอาข้าวเหนียวดำไม่เฮ็ดเป็นไวน์บ้านเฮาก็เอิ้นเหล้าโทล่ะแต่ว่ามันมัน
โอ้ มันเป็นคือโทตัวนี้
มันคือเหล้าโทเลยเหล้าโทข้าวเหนียวดำ
อร่อยมาก อร่อยมากๆเลย
อะไรนี่
โทโท
โอ้บาดท้อง
เดี๋ยวลองให้ยายเตาะซิมเบิ่ง
เนี่ย
น้อยหนึ่งเนาะยายเตาะ
เอาเอานี่เอานี่เกีย
ยายเตาะเบาหลายเอาน้อยเดียวเดี๋ยวยายเตาะเบาหลายเอาน้อยเดียว
คือโท
เอายายเตาะ
เอาซิมดูคือโทนี่ล่ะ
คือเหล่าโทเลย เอายายเตาะบ่
อร่อยมากค่ะ
เมาปูสาดนอนอยู่เฮียนล่ะ ดมละติกินไว้เขาให้ดมมังกร
ฮะ
ดมสูดเข้าไปเต็มหูดังแล้วค่อยกิน
มันบ่แม่นนี่มัน มันสิแยก
โอ้
เป็นไงยายเตาะแห้งบ่
เข้าไปได้ดัง
ก็สมควรอยู่แห้ง
สมควรยืนบ่แห้งยืนบ่
แห้งอยู่
เข้าตู้เย็นนะเฮาเนาะบัดนี้เนาะ
แซ่บเนาะ แต่ว่ามันหวาน กินเย็นๆเนี่ยสิแซ่บหลาย
เข้าตู้เย็นเด้อเฮาบัดนี้ใส่เบิ่งปลาเขียดลองเบิ่งเด้อ
นั่นมาแล้ว เอามาคือผักสลีแท้โอ้บ่แม่น
ปลาเขียดคำใหญ่เด้อ
เลย
เบิ่งดูสัวสิเปิดได้เกือบตาย โอ้ย ปลาเขียดก็กินแล้วบัดนี้
แห้งอยู่
เห็นอันยิ้มเดียวบ่เห็นพ่อสองยิ้ม